สวัสดีครับร้านซับโพไพรแท็กเตอร์อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามเดี๋ยวผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรครับวันนี้พามาชมสินค้าอีกหนึ่งรายการของทางร้านซับโพไพรแท็กเตอร์ราคาย่อมเยาครับแต่แรงม้าสูง ตัวนี้เป็น M7040 ครับเป็นรถจดทะเบียนปี 52 จดทะเบียนปี 52 เราขายสดและผ่อนครับขายสดและผ่อนอุปกรณ์ได้ 2 ชิ้นได้ผานดินหน้าและผานพวนยางหน้าก็ถือว่า ดอกน้อยนะครับยางหลังก็ดีข้างอีกข้างหนึ่งก็ไม่ค่อยสวย ราคาอยู่ที่ 299,000 บาทครับ 299,000 บาทคันนี้เอกสารเล่มพร้อมนะครับ 299,000 บาท เดี๋ยวพามาชมการทำงานของรถไถคันนี้กัน ซื้อรถวันนี้ครับจากร้านซับโพไพรแท็กเตอร์รับของแถมเป็น กระติกน้ำเสื้อสวยๆประแจชุดบล็อก จากร้านซับโพไพรแท็กเตอร์นะครับ เครื่องดีครับสตาร์ทติดง่าย มันมีด หลังหน้าขึ้นได้ปกติ เราขายตามสภาพครับ โฟวิวนะครับใช้งานได้ปกติ เครื่องดีครับ ครับนี่คือการทำงานคร่าวๆของรถไถคูโบต้า M7040 คันนี้จดทะเบียนปี 52 เล่มทะเบียนพร้อมนะครับ ราคาอยู่ที่ 299,000 บาทคันนี้ถ้าลูกค้าเครดิตดีคนค้ำดีจัดได้ถึง 320,000 บาทนะครับ ซื้อรถวันนี้ครับแถมฟรีชุดบล็อกประแจแหวนข้างกระติกน้ำและเสื้อสวยๆจากทางร้านครับ สำหรับท่านกำลังมองหารถใช้งานหรือว่าท่านที่จะขายรถจะซื้อรถจะขายรถ ก็โทรมาได้ที่เบอร์ 062-4955957 ครับเดี๋ยวผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรครับเจ้าของร้านซับโพไพรแท็กเตอร์ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมครับจังหวัดมหาสารคามตรงสามแยกวงเวียนนะครับทางไปจังหวัดมหาสารคามติดถนนสี่เลนไปมาสะดวกบริหารงานโดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณจากใจร้านซับโพไพรแท็กเตอร์สวัสดีครับ